นี่เอาจะได้จังมาจังสี่วันที่นี่
มันมาอย่างอีก
อยู่ใกล้ๆนี้แหละแต่ไปไม่ได้พะนะ
มึงเป็นคนของพ่อ
เอาคือว่าอยู่ใกล้ๆคอยเดี๋ยวนี้ไปอยู่ใกล้ๆคอยมาหาคอยแล้วเกคิดมาที่แจกเสียเอฟซีแค่สองตัวนี่แล้วนี่
แจกเสียกันที่นี่
ผู้ละโตบ้า
ผู้ละตัวนี่
เดี๋ยวตอบก็มีแล้วจะบาทก่อนนะ
ไอ้ตั้งแต่ก่อนไม่ได้ความรักกูจีแตก
ไม่ยังแตกเลยนี่
อย่างตายก็ต้องแตกออกอีกว่า
แล้วละทีก็นั่นออกมาหลอกแค่
ว่ายากจังเม็ดเอา
เอาไม่ มึงก็อัดไอ้ตัวไม่ได้ไปหนังเลย
แจ้งตัวคือเอาให้พวกเราเป็นกันด้วย
โอ้ยเป็นลูกไม่เอาเป็นแต่เฉยเนาะ
ว่ายากจังเม็ดเจ้าถือกองมาพ่อเราเกินสามรอบเจ้าก็เสียพ่อผีหรอก
ผีเสือกจากพวกนี่ละมัดนี่
ว้ายหายแล้ววันนี้อายห้วยห้วยถึงมากมัน
เอามื่อนี้เขาว่ามีไอ้ห่วยห่วย
ขออย่าสู่อาจารย์รักว่าใด
นี่ห้าอย่างที่สิถูกกักแต่หาขออย่าสูบคนมานี่
ไม่แกงตัวลูกขาดของเราล่องลงแต่แล้ว
มันออกจากพวกอีหลีมันมา
มันสิออกจากพวกเลยว่าหันสอง
เพื่อนเพื่อนให้ไล่สดขาดครับว่าผีกระเทยออกจากพวกค่ะตอนนี้
มันไปแล้วมันไงหลอกเลยหลอกเลยหลอกหลอกมาเลยหลอก หลอกหลอก
ใส่ผีก็บอกมาเลยนี่
มันหลอกน้องเจ้าเทียนแรง
เสียงอีหยังหีหีหีมันนึง
เสียงผีหลอก
เอาเสียงผีไปไหน ผีแมวห้องหีหีหีมัน เอายังสาธุนั่น
เดี๋ยวเรียกมัน
ว้าย
นี่เหรอ
บ้านพอมึงพาแขนโดนได้มันใส่ข้อผีอีปลอบ
มึงผีบ้าบูซ่าหลวงพ่อเดี๋ยวดูเรื่องมัน จริงๆหลอกไม่ถือโคตรที่ขวาหลอกไม่หลอกไม่ หลอกไม่ หลอก
ใส่ผีแล้วนี่แม่
มันหลอกน้องเจ้าสองเทียแล้วก็เทียขา
สองเทียจะได้ผมก็เห็นผีตะเกียงด้วย
ใหญ่
เป็นอย่างไร
ผียานดูเรียกมัน
โอ้ยแต่จะว่าผีอยู่ใส่หลอกอุทานก็เห็นผีตะเกียงนี่
แม่มันนี่ ซุ่มไก่กูก็ว่ามันกูขังแต่แม่ลูกอ่อนไว้นี่นะ มันหมาตัวใดมันเอาไปทางใดเนาะไก่ขี่จะแยกใจซ่านเหมือนหรอบักชาตินี่มันไปทางใดเนาะมึงเรียกกูหูเด้อว่าไปกับอีกระเทยหน่อยพากันไปแล้วไปคิดน้ำเหยียบข้อมันเลยเบิ่งบักเทิด บักเทิดบักเทิดก่อนมึง ไก่ขี่จะแยกใจซ่านหมดแล้ว มึงเอาซุ่มไปไหน เอากระบ้าเดียวเนี่ย
ไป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  ยังมาตลาดนะหาอะไรคือว่ามันว่าไงเห็นมันไม่ใช่มันก็แค่แบบนี้ แต่มาบอกเอาไปช่วยหน่อยนะโอ้ยไม่จะได้เงี้ยของใครที่ยังไม่หรอก เอาแท็กซี่ นี่นักการ นี่ไม่ตุ้มยับเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปใช่ไหม
นี่อะไรไฟอ่ะ
ยับ ตัวแรก
อีเจ้า
โอ้ตัวนั้น
มันโตอีนี่ ไอ้ที่อย่าง
ให้อย่างนั้น
เฮ้ย
เอ็ดหยังนะ
เอาอีพี่บ้าแล้ว
พี่บ้า เอาไม่จะได้หนี
นี่อะไรนี้
ลูกไอ้บอกว่าเขาจะได้หนี
ลูกไอ้บอก
อยากเอาเอาหนี เอาไปเลย แม่แท้
อยากเขาทุ่ม
อีเดือดก็ไม่มาสู้ เอาไปไม่สู้เร็วโอ้ยเนี่ยมึงเลยสาผัวบ้านน่ะ เดี๋ยว อย่าไปกูหายใจมาเอียง
มันเสียงยังมาเลยบุญพันอยู่ละ
โอ้ย
ไม่น้องข่อยก็ไม่เห็นมันนี่ว่ามันผีเสียงน้องข่อยละบ่
อย่าไปกูหายใจบ่อิ่ม
ก็ว่าหายใจบ่อิ่มจังซั่น
เป็นไงเนี่ยกูหลาย
ละลามึงอยู่ไสละ
ไม่ได้กูหายใจบ่อิ่ม
น้อยน้อยมึงอยู่ไสน้อย
อือหือ
มึงเอาบ่เงินนี่
เอา
นี่ โอ้โหหักหัวกูแน่เลยอีน้อย คือพากันเฮ็ดหยังนี่
เล่น
ใส่พี่หลอกมันกันเลยนี่พี่ กูสงสัยอยู่กูสงสัยอยู่เนี่ยอีน้อย มึงก็ตัวกูหักตัวกูแน่แท้
กูบ่ได้ตัว
เอาเงินมึงมาให้กูเดี๋ยวนี้
เงินมึงไม่ใส่
เอาเงินมึงที่กูจ้างมึงพามาไทยพี่หลอกเนี่ย
เงินมึงได้จ้างกูแม่งอีต่อก็ดีหลงหน้าเปลืองสล็อตอีกแล้ว
เอาที่มันหักไม่ได้ผีแท้ผีเอานอกกูไปละ